ไฟ inverter รุ่นยี่ห้ออะไรเนี่ย TBE นี่เนี่ย กี่วัตต์ก็ไม่รู้เลยเนี่ยโอ้800 800 ยังเหลืออยู่ <laughs> อาการ เปิดเป็นสีเขียวๆแบบนี้ไม่มีไฟออกมาเลยเนี่ย เนี่ยไฟหลอดไฟ ต่อปลั๊กไฟไปที่เรียบร้อย เอาปลั๊กไฟมาเสียบไม่เห็นมีไฟเลย แต่เอาปลั๊กไฟไปเสียบหลอดไฟมีไฟ มาเสียบผ่าน inverter ไม่มีไฟ โอ้ พัดลมมันไม่ค่อยจำแล้วมันอืดอืดอิดอิดแล้ว อันนี้เสียงพัดลมนะครับ ไม่มีไฟออกนะครับบางครั้งติดเป็นไฟแดงขึ้นมาเนี่ย นะครับเป็นแบบนั้นนะครับ อาการเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ มันต้องสุดยอดแน่ๆเลย ไขควงหายไปแล้ว มาดูด้วยกันนะครับข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับจะสวยงามไหม หรือว่าข้างในมันจะเป็นแบบใดบ้างนะครับแต่ลูกค้าคงไม่ได้แกะเครื่องมันหรอกนะครับ บอกว่ามันเป็นแบบนี้ก็เอามาเลย ดูนะครับข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ มันมีน็อต4ตัว ด้านนี้เพื่อที่จะแกะแล้วก็เลื่อนด้านบนออกแต่สุดท้ายแล้วต้องไขทุกตัวเพื่อทำการซ่อมนั่นแหละ มีน็อตกี่ตัวก็ได้ไขหมดแล้วสุดท้ายแล้ว มาดูข้างในกันเป็นไงนะครับ นะครับไขน็อตออกมา4ตัวแล้วมันก็เลื่อนออกมา โอ้โหฝุ่นเพียบเลยโอ้นะครับมีซีระเบิดด้วยนะครับเพื่อนนะมีซีแตกด้วยนะครับ ซีแตกด้วยนี่เห็นไหมมีซีแตกด้วยนะครับ มีแมงสาบด้วย แมงสาบนี่เป็นฟอสซิลไปแล้วบางที่เรียกแมงสาบนะครับบางที่เรียกแมงกะสาบนะครับนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมขันน็อตอะไรต่างๆออกมาหมดทุกตัวนะครับแล้วมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกรณีศึกษาพัดลมเนี่ยพัดลมมันเหนียวเหนียวอยู่เนี่ย นะครับนะต้องล้างให้เขาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไขก่อนเด้อ ขันน็อตออกมา โอ้โห เลื่อนออกมานะครับนะ ด้านล่างเป็นแบบนี้ สุดยอดมากเลยมันคือช็อตเป็นแนวนี้วะ <laughs> ทำไมมันช็อตแบบนี้ มันช็อตหรือเปล่าหรือมันแค่มันดำเอาผมล้างก่อนนะครับล้างก่อน นะครับนะ เห็นไหมครับ ล้างได้โอเคแจ๋วแล้ว ผมเห็นมันเป็นดำๆอยู่นี่ไงเดี๋ยวดูนะ เนี่ย เห็นมันเป็นดำๆอยู่เนี่ยนี่เนี่ยมันดำๆอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันลอกๆอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ ทำไมมันลอกล่ะเห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้นนะฮะมันมีความชื้นหรือเปล่าหรือมันเป็นอะไรอะนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันเหมือนกับว่าไอ้เนี่ยมันร้อนแล้วมันก็เลยลอกหรือเปล่านะครับ ทีนี้ เมื่อเป็นแบบนี้เหมือนเดิมเลย เราก็ต้องใช้มิเตอร์นะครับ มิเตอร์นี่แหละมาวัดดูนะครับ ตั้งคูณหนึ่งเลย ตั้งคูณหนึ่งนะครับ ตั้งคูณหนึ่งวัดไดโอดนี่เลยมันลอกแบบนี้วัดไดโอดเลยโอ้ยมันช็อตแล้วนี่ไง ปกติมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะเนี่ยมันจะขึ้นแบบตัวนี้นี่เห็นไหมมันจะขึ้นแบบตัวนี้นี่เห็นไหมครับเนี่ย เห็นปะล่ะนี่นะ นี่นะไดโอด4ตัวอยู่เนี่ยครับ ตัวนี้มันช็อตไปแล้วนะเนี่ยตอนนี้ช็อตแล้ววัดในวงจรช็อตแล้วตัวนี้ยังไม่ช็อตนะครับ นะมาดูมิเตอร์กันต่อไป <coughs> มาดูตัวนี้บ้างโอ้ตัวนี้ก็ช็อตเหมือนกันตัวนี้นี่ช็อตไปแล้วเดี๋ยวด้านนี้ ตัวนี้ไม่ช็อตเห็นไหมครับ2ตัวนี้ช็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมเห็นไหมตัวไหนมันช็อต ช่างวิทย์ก็ดำเนินการเอามันออกมานะครับนะ ตัวไหนช็อตเอาออกมาก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับในส่วนที่เหลือต่อไปตัวไหนช็อตเห็นแล้วเอาออกมานะครับนะ มาดูเลยลายวงจรมันล่อนมันแตกแบบนี้เอาออกมาก่อนเลยนี่ไงไดโอด ตัวแดงๆเนี่ย นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่เลยเอามันออกมาก่อน ทีนี้ เดี๋ยวจะวัดให้ดูว่ามันช็อต หลายคลิปแล้วบางทีถอดออกมาแล้วลืมวัดให้ดู วัดแต่ในวงจรมาดูคลิปนี้บ้าง เห็นไหมเข็มมิเตอร์เนี่ยเห็นไหมครับนี่ไดโอดนะเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหม นี่ดู ว่ามันขึ้นว่าเนี่ย โอ้โอ้ โอ้วัดยากเว้ยมันไม่มีตัวยึดมันนะ นี่เห็นไหม นี่มันขึ้นจนสุดเลยเห็นไหมนี่ไดโอดนะเนี่ย โอเคนะตัวนี้ก็คงจะเหมือนกันนะครับเอามันช็อตแล้วก็ช็อตเอา นี่โอเคมันช็อตไปแล้ว เหลือ2ตัวอยู่เนี่ย2ตัวอยู่เนี่ย นี่นะ โอ้ยไม่เห็นช็อตเลย ไม่เห็นช็อตเลยดีอยู่นะครับทีนี้ตามมาดู MOSFET ขาออก4ตัวอยู่เนี่ยวัดในวงจรนี่แหละ ดูนี่ครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอยู่ในพวกนี้โอ้ยังไม่ช็อตเลย นี่ก็ยังไม่ช็อต อันนี้มันก็ยังไม่ช็อต ตัวนี้มันก็ยังไม่ช็อต ขาเข้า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 บ้างขาเข้าบ้าง ทางฝั่ง12โวลต์ ไม่เห็นช็อตเลยวัดตัวเดียวนี่เทียบเท่ากับวัด4ตัวเลยโอเคครับ ฉะนั้นแล้วในส่วนนี้ก็คงจะต้องหาไดโอดมาใส่นะจ๊ะ โอ้ย แดดเริ่มส่องแล้ว แดดอ่อนๆนะครับวันนี้อากาศดีนะครับ ไปไหนละอะ ไดโอดอยู่นี่นะ4ตัวพอดีผมมีไดโอดแบบที่ไม่มีหัวไม่มีขาแบบนี้นะ นี่เลยไดโอดนะครับ เอามาใส่ทีนี้ C บวม C บวมตัวนี้ C ตัวนี้มันบวมเนี่ยมันเกิดจากอะไรล่ะเนี่ย อาจจะมาจากว่าลูกค้าใช้โซลาร์เซลล์หรือเปล่าครับแล้วแบตเตอรี่มันเสื่อมหรือเปล่า แบตเตอรี่เสื่อมแล้วคุมไฟไม่ได้คุมไฟไม่อยู่ไม่มี charger หรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ต้องสอบถามลูกค้าด้วยนะครับในกรณีแบบนี้ มันอาจจะเกิดจากโซลาร์เซลล์ไฟมันเกินมา ถ้าโซลาร์เซลล์12 โวลต์เนี่ย มันออกมาจากโซลาร์เซลล์ละ18 โวลต์นะครับ พอดีถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มีปัญหาแล้วเนี่ยไฟมันก็จะเกิน มามันก็อาจจะเป็นแบบนี้ ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ C ที่บวมเนี่ยมันเป็น C ที่1,000 ไมโคร35 โวลต์ เอ๊ะมันเกิดจากอะไรหนอ มันถึง C บวมนะครับ ตอนนั้นไม่ใช่หลักใหญ่ใจความหลักใหญ่ใจความมันอยู่ที่ว่าเราซ่อมให้มันเสร็จมันก็เสร็จเพื่อนนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมไปหาไดโอดมาใส่ก่อนนะครับนะเมื่อกี้นี้เล่าให้ฟังเดี๋ยวไปเอาไดโอดมาใส่แล้วมาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปหาไดโอดก่อนแล้วทีนี้ก็ จะเอาไดโอดใส่นี่ครับเนี่ย ใส่ธรรมดานี่แหละไดโอดก็ได้ นี่ครับ <laughs> ไดโอดมันเป็นไดโอดไม่มีหัวนะครับมันจึงง่ายๆไดโอดไม่มีขาไหมห่วย ถ้าเกิดว่าไดโอดมีขาเนี่ยเราต้องทำการตัดขามันจะวุ่นวายสายผงนะเพื่อนนะ นี่ไดโอดตัวนี้มันไม่มีขา เปิดไฟ อ้อได้จริงๆด้วยครับเห็นไหมไฟสว่างแล้วหลอดไฟสว่างแล้วเห็นไหม ทีนี้ เราก็เอามิเตอร์นะครับมาวัดดูจริงๆจะเปิดนานได้หรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่ามันยังไม่ได้ติดซิงค์ระบายความร้อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าเราจะมาวัดไฟ AC นะครับเพื่อนนะปรับ AC 250 โวลต์ AC นะครับ ทีนี้ก็ มิเตอร์ของเรานะครับ วัดดู เห็นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้ยเว้ย นะครับ ยากลำบากเหมือนกันนะ AC จิ้มตรงปลั๊กไฟนี่นะครับปลั๊กไฟขาออกของมันนี่นะครับ ตั้งที่250โวลต์นะครับวัดครับ ปื๊ดโอ้ยไฟมันทำไมมันไม่ถึง220เลยแสดงว่าแบตอ่อนหรือเปล่า นะครับสลับข้างมิเตอร์สลับข้าง ปื๊ด มันไม่ได้220หรือมิเตอร์มันอาจจะเพี้ยนไปนะครับเดี๋ยวดูนะ มิเตอร์มันก็ไม่ค่อยจะได้การเหมือนกันสักเท่าไหร่นักนะครับเดี๋ยวมาดูตัวที่มันเป็นเข็ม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 มีปัญหาแล้วเอาลองเอาตัวเล็กๆเนี่ยลองดูนะครับเพื่อนนะเพื่อมันจะต่างกันนะครับเพราะผมไม่ค่อยเชื่อมิเตอร์เท่าไหร่เนี่ยนี่เอาใหม่ครับ AC ตั้งที่600โวลต์แล้วทีนี้ถ้าเป็นมิเตอร์สีเหลืองๆแบบของผมเนี่ยนะ ปึ๊บได้เท่าไหร่พวกนี้โอ้ตัวนี้มันวัดได้ฮอด230กว่าพุ่นมันเป็นจังไดวะมิเตอร์นี่ว่ามันกากอีหลีวะมันบ่คือกันวะ232โวลต์เห็นไหมครับนี่สลับสายมิเตอร์ดู สลับข้างสลับข้างได้เท่าไหร่ โอ้ได้ใกล้เคียงกัน225สลับสายมิเตอร์232ไม่เป็นไรใกล้เคียงกันนะครับ แจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว บางคนก็จะถามว่าเอ้าทำไมต้องมาบอกให้สลับสายมิเตอร์แบบนี้ <laughs> บอก เพราะว่าทุกคนก็คงจะรู้กันแล้ว ทีนี้นะครับเครื่องเราทำงานได้นะครับอย่าลืมมาคลำดูนะผมเปิดนานไม่ได้เดี๋ยวมันจะร้อนโอ้มันยังไม่ร้อนเลยโอ้ไม่ร้อนนะครับ เนี่ยโอ้ยบ่ห่อนจ้อยไปต่อได้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ โอ้ลืมวัดตรงนี้ให้ดูนี่ ที่ว่า20โวลต์นี่มันจะจริงหรือเปล่าเครื่องนี้ไปได้เท่าไหร่นะดูนะครับ ที่ออกจากไดโอดนี่นะครับมันจะมี C นะเพื่อนนะนี่ดูตรงนี้นะครับ นี่มันจะมี C ด้านไหนด้านลบด้านไหนด้านบวกมานี่อ่ะ นี่นะเพื่อนนะ วัดตรงนี้นะครับนี่ตรง C มานี่นะครับนะ วัดดู18โวลต์จริงๆด้วย เห็นไหมครับ18โวลต์ บางรุ่นนี่ก็20บางรุ่นก็22นะครับมันไม่ใช่บางรุ่นสิบางเครื่องนะครับเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ17 18โวลต์เป๊ะเลยนะครับ มิเตอร์มันไม่ค่อยจะเหมือนกันผมจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้าง เดี๋ยวมาดูตัวเข็มๆนี้บ้างนะครับนะ จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเข็มมิเตอร์ชี้ขึ้นมาตรงนี้นี่ประมาณ20นะเพื่อนนะ แสงไฟมันนี่นะประมาณ20นะครับนะเดี๋ยวดูนะครับ โอ้ได้17 18โวลต์เหมือนกันเนี่ยใกล้เคียงกันอยู่นะครับแต่วัด AC มันจะแปลกนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนนะ นี่ก็จบแล้วนะครับนี่คือการซ่อม คือมองง่ายเลยทีแรกเห็นลายวงจรตรงนี้มันร่อนนี่ครับ ผมก็เลยได้ทำการแก้ไข นะครับ โดยการขูดออกนะครับ ทีนี้ในกรณีที่มันร่อนแบบนี้เพื่อนอยากจะ ป้องกันการร่อนเพื่อนก็เอา อะไรเขาเรียกน้ำยาเคลือบแผ่นวงจร มาเคลือบไว้ก็ได้นะครับหรือ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ น้ำยาเคลือบลายวงจร นี่ จุ่มสำลีก็เคลือบไว้เคลือบไว้เคลือบไว้ นี้นะครับนะเคลือบไว้ ลายวงจรตัวนี้ก็จะติดอยู่ทนนานแล้วล่ะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับเพื่อนง่ายมากเลย เคลือบไปอีกก็ได้นะครับไม่เป็นไรเสียดายน้ำยาเรามันจุ่มมาแล้วเนี่ย <laughs> เข้าหน่อยนะครับ นี่นะครับ TL494 นี่ครับเพื่อนนะเผื่อ2ตัวนี้เบอร์เดียวกันนะครับ สำหรับ MOSFET มันเขาขูดเบอร์ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขูดเบอร์ออกไปนะครับผมดูแล้วมันขูดเบอร์นะครับนะโอ้ขูดเบอร์ซะแจ๋วเลย <laughs> เป็นแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมประกอบนะครับทีนี้ ขันน็อตแล้ว นะครับพร้อมแล้วนะครับที่จะเอาไปใช้ในการนอนนาช่วงกักตัวนะครับ ยังไงก็ขอให้นอนนาด้วยความสนุกสนานนะครับนะเนี่ย สุดยอดมากเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปแล้วครับคลิปนี้คลิปหน้าเจอกัน